รู้ไหมครับว่าหมอเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการเงินมากที่สุดอาชีพหนึ่งเลย นี่ล่าสุดเพิ่งมีข่าวมาครับว่าศาลฎีกาพิพากษากลับจ่ายสองล้าน ให้หมอจ่ายให้กับคนไข้
ครับ ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนอย่างนี้คือก็คือโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับศาลพิพากษาให้จ่ายให้กับคนป่วยที่ฟ้องร้องมาก็รวมสองล้านซึ่งไม่รู้ว่าโรงพยาบาลกับหมอจะหารกันคนละเท่าไหร่โอเคไหม
อืม
ทีสถานการณ์นี้ ถ้าเกิดว่าหมอพลาดโดนฟ้องกันขึ้นมาแบบนี้แล้วต้องจ่ายขึ้นมาจริงๆก็อาจจะส่งผลให้กระทบให้ไอ้แผนการเงินของหมอเนี่ยที่วางไว้สามารถพังหรือสะดุดได้เลยนะพี่นิดใช่ไหม
ใช่ มันมีผลกระทบกับหมอรุ่นต่อๆไปด้วย เพราะว่าอย่างเอ่อพวกตอนรุ่นผมเนี่ย ตอนที่จะเอ็นกันน่ะเออเอ้ยรุ่นผมมันโอเน็ตเอเน็ตมันไม่ใช่เอ็นนะ
เออ
<laughs> เออ คือมีการพูดกันเลยว่าแบบ ใครจะไปเป็นหมอบ้างวะเฮ้ยมึงเผื่อถูกฟ้องด้วยนะเว้ย เงี้ยงี้งั้นงี้มีช่วงหนึ่งที่จำนวนแบบคนอยากจะเป็นหมอนี่ลดลงไปฮวบฮาบเลย
เออ ใช่ก็คือเมื่อก่อนก็คือภาพภาพลักษณ์ของหมอก็คือหนึ่งอาชีพน่าจะไม่มีความเสี่ยงอะไรรายได้ดีดูมีเกียรติใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ถูกไหมทีนี้ เราจะเมื่อมีความเสี่ยงแบบนี้ เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงงั้นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญชนิดหนึ่งที่ช่วยหมอได้คือเขาเรียกประกันวิชาชีพแพทย์ครับพี่นิก
ประกันวิชาชีพแพทย์เหรอครับ
ใช่ครับประกันวิชาชีพแพทย์ก็คือ เรา จ่ายเบี้ยประกันไปให้บริษัทประกัน
อือฮึ
ถ้าถูกคนป่วยฟ้องบริษัทประกันรับผิดชอบ
อืม
อ่าเช่นอย่างนี้ดูครับยกตัวอย่างนี่เลยนี่คือหนึ่งในบริษัทประกันที่เป็น partner กับทาง Satang Plan อยู่นะครับ
ครับ
ก็จะมี product ทางการเงินก็คือประกันวิชาชีพแพทย์เช่นมันจะมีสองแผนแผนหนึ่งกับแผนสองตัวอย่างแผนหนึ่งเบี้ยประกันเอาที่สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ในแผนหนึ่งนะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
อือฮึ
คือเบี้ยประกันจะขึ้นอยู่กับว่าแพทย์อะไร เช่นแพทย์อายุระแพทย์ผ่าตัดแต่ก็จะเบี้ยไม่เท่ากันเห็นไหม
ครับ
อย่าง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นี่คือสูงสุดในแผนหนึ่ง
อืม
คุ้มครองยังไงคุ้มครองว่าถ้าถูกฟ้องมาก็คือครั้งละไม่เกินหนึ่งล้านบาททั้งปีรวมไม่เกินสามล้านครับปีนี้
เอ่อคุณหมอครับปีหนึ่งจะโดนฟ้องสักกี่ครั้งดีครับ
<laughs> แล้วก็คือมันวิเคราะห์ไม่ได้จริงๆว่าจะโดนสักกี่ครั้งต่อปี <laughs> โดยคุ้มครองอย่างนี้ปีนี้คุ้มครองว่าต้องเป็นการคุ้มครองจากการไปให้การรักษาอยู่ในสถานพยาบาลนะ
<laughs> อือฮึ
เออไปประเภทในหนังละครเราเคยดูไม่ได้หิ้วกระเป๋าไปตามบ้านไม่ได้นะเข็ม
หมอกระเป๋าหมอกระเป๋า
เออไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เอ้ยไอตัวนี้ไม่ไม่ไม่คุ้มครองหมอกระเป๋านะบอกไว้ก่อน
ก็คุ้มครองการรักษาในสถานพยาบาล ที่ถูกฟ้องรวมรวมถึงค่าใช้จ่ายในการสู้คดีด้วยนะเออค่าทนายทนายความพร้อมเลยซึ่ง บางทีก็คือทางบริษัทประกันก็จะจัดหาทนายความที่เชี่ยวชาญในการสู้คดีแบบนี้โดยเฉพาะมาให้ถ้าถ้าหมอต้องการหรืออยากจะหาทนายเองก็ไปหามาแล้วเดี๋ยวทางนี้ก็ในวงเงินที่ให้หนึ่งล้านเนี่ยต่อครั้งนี้ก็จะรวมทั้งค่าทนายความค่าสู้คดีด้วยครับ
ครับ
ด้วยวิธีการบริหารทางการเงินแบบนี้ก็ทำให้หมอลดความเสี่ยงก็คือโยนหลักหมื่นไป
อืม
และบริษัทประกันรับผิดชอบหลักล้านไปแล้วถ้าเป็นแผนสองอะไรเงี้ยแผนสองสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ คือจากเดิมว่าอีกสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็มาเป็น หมื่นสอง หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ ก็จะเปลี่ยนจากคุ้มครองครั้งละล้านเป็นคุ้มครองสองล้าน
อืม
และเปลี่ยนจากปีละสามล้านเป็นปีละหกล้าน ซึ่งถ้าแบบนี้จะทำให้หมออุ่นใจไประดับหนึ่งว่าถ้าเกิดพลาดพลั้งถูกฟ้องขึ้นมาก็อย่างน้อยที่สุดไม่ต้องควักตังค์ที่สะสมมาจากการทำงานมาอย่างเหนื่อยยากมาทั้งปีอาจจะหมดในรอบเดียวได้เลยใช่ไหม
อย่าว่าแต่ทำงานเลยอาจารย์เหนื่อยตั้งแต่เหนื่อยตั้งแต่เรียนแล้วหมออะ
นะครับ
<laughs>
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างประกันวิชาชีพแพทย์นะครับส่วนท่านใดที่ สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะทิ้งไว้ในเม้นต์ก็ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ สอบถามเข้าใน ไลน์ ได้ครับ
อืมได้ครับหรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้
สามารถติดต่อเข้ามา อ่าครับ
ครับ
เดี๋ยวทางเราจะติดต่อแจ้งครับว่า detail รายละเอียดแต่ละท่านแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับประกันวิชาชีพแพทย์นะครับหนึ่งในเครื่องมือวางแผนทางการเงินนะครับเพราะว่า เราหาเงินเราออมเงินเราทำให้เงินโตแต่ต้องระวังรูรั่วทางการเงินนี่เป็นหนึ่งในรูรั่วทางการเงินสำหรับ วิชาชีพแพทย์รูรั่วหนึ่งเลยครับที่เราพลาดมาทีเดียวอย่างเคสอย่างแพทย์รังสิตที่เห็นใช่ไหมครับ ก็ทีเดียวนะครับสองล้านนั้นยังไม่รู้ว่าถ้าแพทย์ถ้าโรงพยาบาลรังสิตโยนไปที่แพทย์สักครึ่งหนึ่งก็ล้านหนึ่งอ่ะพี่นี่
อืม
ล้านหนึ่งทำงานกันกี่กี่วันกี่เดือนครับกว่าจะได้มาใช่ไหม
อืมใช่ครับ
อ่านะครับงั้นก็นี่เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางนะครับก็เพื่อนๆมีความคิดยังไงหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไง ในเม้นต์หรือในไลน์ก็ได้ครับ
อ่ะ อ่าคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ